มองเห็นคนมุงอะไรกันเยอะแยะที่ศาลเจ้าปู่ตา เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูแล้วครับผม เอ่อ ได้ข่าวว่า เออ เสี่ยแก้วมั้ง เสี่ยแก้วกับเจ๊วรรณาเขาจะมา เอ่อ บนบานศาลกล่าวอะไรที่ศาลเจ้าปู่ตานะครับ อืม คนเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ เผื่อได้ตัวดีตัวดัง อ๋อ มีลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยเยอะแยะเลยนะครับผม เสี่ยแก้วก็จะเดินทางกลับวันนี้นะครับผม กับเจวนา แล้วก็เออ ได้ตัวเด่นตัวดังอะไรบอกด้วยนะครับ อืม อ่า เอาเขาเสร็จแล้วนะครับผมก็เสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว ไหนมี ครับผม ครับผม สวัสดีนะครับผม
ตาเด้อ
อ่า ไหว้ปู่ตานะครับ อ่า ก็
กุมารทอง
ครับผม โอ้โห นะครับ
ขายเจริญรุ่งเรืองน่ะ
ไหน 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 ธูป
จ้ามันก็มีคนอยู่เฮือนอยู่
ธูปสี่เหลี่ยมไปไหน ธูปสี่เหลี่ยม
บ่ได้มา
โอ้โห ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ
ไหนถูกสี่เหลี่ยมบ่มีบ่
ไม่มีครับ ธูปสี่เหลี่ยมไม่มี
เอ้า
นะครับ
แน่ๆมามามา
ก็เดี๋ยวรอเสสังมังคลานะครับผม
ตลาครับ
ก็รอไปก่อน ก็
เดี๋ยวเดินมาปีใหม่อยู่กัน
มีเหล้ายาปลาปิ้งนะครับ
เอออะไรอยู่กัน
ก็เดี๋ยวเขาก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับผม แต่เราก็รอเสสังมังคลาก่อนนะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านทุ่งนะครับ ความเชื่อนะครับ บนบานศาลเก่าถึงว่าไม่อันนี้แต่เราก็ศรัทธาเชื่อในคำโบราณโบราณนะครับ ต้น
นี่ดิ
ต้นไทรต้นนี้แต่ก่อนเขาตัด
บ่เอา
ตัดจนแบบ
เดี๋ยวผม น้ำ
เตียนหมดนะครับ แล้วทีนี้ก็เขาแตกออกมาใหม่ สวยงาม
อันนี้ก็รู้ลงไป
อืม
อันนี้ที่รู้ลง
ลมพัด เดี๋ยวค่อยหาไอ้เนี่ย แผ่นสีเขียวมาแปะเอาก็ได้
นี่กำลังก็นี่นี่เห็นบ่ย้อนลงเลยนี่ที่แรกมันอยู่พี่พี่เด้นี่
โอ้ธูปสี่เหลี่ยมไม่มีนะครับเลยไม่รู้ว่าตัวไหนเด็ดตัวไหนดังนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะรอ เสสังมังคลายาจามิเอาท่าน
ล่าสีสังเนี่ย
เอาว่ายังไงครับไปไปทำงานบ่
ลาสีสัง
เออ
ไปเอาหนูมาสองตัว
เอ้ยบ่ให้ดอก
หนู
โอ้สบายใจ
นะครับ เบิ่งครับพี่กำมาซื้อหนูครับคนบ้านหนองแวงไหนเนี่ย เออคนบ้านหนองแวงอะไร บ้านหนองแวงอ่ะเขาได้เยอะกว่าไอ้ดอนกับไอ้นะ
โอ้บริซื้อ
อันนู้นนี่
เอามาคนละตัว
โอ้ยสิขอซื้อๆโอ้ย
โอ้
ระดับทำงานเป็นมือขวานายก
ย
เออ
เออ
ลูกน้องนายกอย่างนี้โอ้บ่ผ่านแล้วกันนะ
เออ ลูกน้องนายกเป็นจะไดเป็นจะสิเดี๋ยวสิฟ้องนายก
โอ้บ่าวนี้เลยเว้ย
เออ
บอกล่าสีสังที่
โอ้ยังไม่ถึงเวลาธูปยังไม่ครึ่งดอกเลย คักแท้ๆ
ลูกน้องนายกอย่างนี้เว้ย ภาคที่
โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมรอเสสังครับผม